เมื่อพูดถึงสถานที่ต่างๆแล้ว ผมเชื่อว่ามีใครหลายคน คงจะรู้จักสถานที่หลอนๆกันอยู่หลายสถานที่ ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ วันนี้ผมมีเรื่องเกี่ยวกับสถานที่ที่หนึ่ง อยากจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง และขออนุญาตใช้พื้นที่ของช่องเล่าเรื่องผี บอกเล่าประสบการณ์ของผมด้วยนะครับ ก่อนที่ผมจะย้ายกลับมาอยู่ที่ประเทศไทย ผมได้ไปเรียนต่ออยู่ที่ประเทศหนึ่งทางฝั่งยุโรป นานประมาณสี่ปีครับ กว่าจะได้กลับมา และผมก็จบช้ากว่าเพื่อนคนอื่นๆมาก เพราะมีเรื่องหลายอย่าง ทำให้การใช้ชีวิตของผมที่ต่างประเทศนั้นลำบาก และยากต่อการปรับตัวพอสมควรเลยครับ ช่วงแรกๆที่ย้ายไป ผมก็ได้ไปอยู่กับเพื่อนที่เป็นคนไทยด้วยกัน ที่ชื่อพลครับ พลมันเป็นคนเรียนดี หัวดี และเก่งในหลายๆอย่าง มันสอบได้ทุนมาเรียนเหมือนกันกับผม แต่ต่างกันตรงที่ผมต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการคว้าทุนมา แต่สุดท้าย เพราะชีวิตที่นี่มันทำให้ผมได้พบกับอะไรใหม่ๆ และเจอแต่สิ่งที่อยากลองอยากท้าทาย ซึ่งมันก็ส่งผล ทำให้การเรียนของผมแย่และหลุดจากทุนในที่สุด แต่เพราะผมไม่อยากบอกพ่อกับแม่ ก็เลยโกหกออกไปสารพัด ทั้งๆที่ความจริง คือผมกำลังปรับปรุงตัวใหม่ และหางานทำเพื่อส่งตัวเองเรียน ในช่วงเทอมที่เหลืออยู่ให้จบให้ได้ ซึ่งพลมันก็เรียนจบไปก่อนหน้าผม และได้ทำงานที่นั่นเลยครับ พลชวนผมให้ย้ายไปอยู่ด้วยกัน แต่เพราะที่ที่มันย้ายไปนั้น ไกลจากมหาลัยมาก ผมเลยตัดสินใจอยู่ในละแวกเดิม และแน่นอนว่าผมเองก็ต้องหาที่พักใหม่ที่ถูกลงครับ เพราะไม่มีคนหารค่าที่พักด้วยแล้ว แต่ผมกับพลก็ยังติดต่อกันเป็นระยะระยะ เพราะไม่มีใครที่จะสนิท และช่วยเหลือผมได้เท่ามันอีกแล้ว วันที่ย้ายเข้าที่พักใหม่ พลมันก็ยังมาช่วยผมขนของ ซึ่งที่ที่ผมย้ายไป เป็นตึกที่อยู่ติดกับหัวมุมถนน และมีลานกว้างสำหรับเล่นกีฬากับเดินเล่น ทำเลค่อนข้างจะดีครับ แต่ราคากลับถูกอย่างน่าเหลือเชื่อ ซึ่งต่างจากตึกอื่นๆ ถึงแม้จะตังหงิดใจอยู่บ้าง แต่เพราะตอนนั้น ผมอยู่ในสังคมที่ไม่ค่อยมีความเชื่อเรื่องแบบนี้เท่าไหร่ ซึ่งสิ่งเดียวที่ผมคิด ก็คือเรื่องของการใช้ชีวิตยังไงให้รอดไปวันๆมากกว่า ผมย้ายขึ้นไปอยู่ชั้นบนสุดของที่นี่ นั่นก็คือชั้นสี่และอยู่ห้องแรก เจ้าของตึกเป็นผู้หญิงสูงวัยแล้ว แต่ก็มีท่าทางใจดี และบอกกับผมว่าที่นี่ มีคนเอเชียมาอยู่เยอะ อาจจะได้เพื่อนใหม่ๆบ้าง ผมก็รู้สึกใจชื้นขึ้นมาหน่อยครับ คืนแรก ผมขอให้พลมันมานอนเป็นเพื่อน แต่เพราะมันติดงานต้องเดินทางไปต่างเมืองในวันถัดไป ก็เลยต้องเป็นวันหลังแทน เย็นวันนั้นเลยได้แต่กินข้าวเย็นด้วยกัน และก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับไป ระหว่างทางที่ผมลัดเลาะมาตามตึกและร้านค้าริมถนน ก็ได้เจอคนที่อยู่ในละแวกเดียวกัน ซึ่งเป็นคนเอเชียเยอะจริงๆครับ ก็นับเป็นเรื่องที่ดี มันทำให้ผมรู้สึกอุ่นใจขึ้นมาบ้าง ถึงแม้เวลาในตอนนั้นจะเป็นเวลาประมาณสองทุ่มกว่าๆแล้ว แต่บรรยากาศก็ยังสว่างอยู่นะครับ และผู้คนก็คลึกครื้นดี ต่างจากเมืองไทยบางที่ที่ค่อนข้างจะมืดและเปลี่ยว แต่ก็ใช่ว่าทุกที่จะปลอดภัยนะครับ เราในฐานะของคนที่มาอยู่ใหม่ ย่อมไม่รู้ที่มาที่ไปของสถานที่นั้นๆอยู่แล้ว ผมเดินกลับเข้ามาในตึก ก็เห็นว่าเจ้าของตึกกำลังปิดตรงเคาน์เตอร์เพื่อเตรียมจะเข้าห้องพักของตัวเองไปแล้ว แต่เธอก็หันมาคุยกับผมนะครับ ว่าให้รีบกลับเข้าห้อง เพราะตอนดึกๆจะชอบมีพวกขี้เมามาหาเรื่องอยู่บ้าง เธอไม่อยากให้ผมโดนรับน้อง ผมก็รับคำไปอย่างดี แต่ก็เดินอ้อยอิ่งขึ้นบันไดไปเรื่อยๆตามประสา ไม่ได้รีบร้อนอะไร จนกระทั่งขึ้นไปถึงชั้นสี่ ผมก็ได้ยินเสียงที่คุ้นเคยเลยครับ เป็นเสียงภาษาไทย แต่ดูเหมือนว่าเสียงนั้นจะกำลังทะเลาะกันอยู่ และเมื่อผมเดินขึ้นไปถึง ก็เห็นว่ามีผู้หญิงและผู้ชายคู่หนึ่งกำลังยืนทะเลาะกันอยู่ที่หน้าประตู ห้องถัดจากผมไปประมาณหนึ่งห้อง ซึ่งพอจะจับใจความได้ว่าอยากจะย้ายออกไปให้เร็วที่สุด แต่ก็ไม่มีเงินจะทำยังไงได้ ประมาณนั้นครับ ผมเองก็ไม่ได้สนใจอะไรมาก และไม่อยากจะแสดงตนว่าฟังรู้เรื่อง แต่เอาจริงๆ ใครเห็นผมก็ดูออกเลยครับ ว่าเอเชียเหมือนกัน ผมเปิดประตูเข้าห้องมาได้ ก็ล้มตัวลงนอนที่โซฟาเก่าๆภายในห้องก่อนเลย ไม่นานเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น ผมสะดุ้งตัวเล็กน้อย แต่ก็นึกแปลกใจอยู่เหมือนกัน ว่าใครที่มาเคาะประตูห้อง และพอเปิดประตูออกไป ก็เป็นผู้ชายที่ผมเห็นก่อนเข้าห้องมาครับ คุณเพิ่งย้ายมาใช่ไหม เขาพูดภาษาไทยกับผม เหมือนกับว่ารู้อยู่แล้วว่าผมจะฟังออก ที่หลังของเขาก็สะพายกระเป๋าด้วย ผมไม่ได้ตอบอะไร นอกจากพยักหน้ารับ เพราะยังงงและอึ้งอยู่ เจ้าของตึกบอกว่ามีคนไทยย้ายมาอยู่ชั้นเดียวกัน แต่ทางที่ดี ผมว่าคุณรีบย้ายไปชั้นอื่น หรือไม่ก็ไปที่อื่นเถอะ สีหน้าของเขาเคร่งเครียดมาก มากเสียจนทำให้ผมรู้สึกถึงความผิดปกติ ทำไมเหรอครับ เขาทำท่ามองซ้ายมองขวา ก่อนจะหันมาทำสีหน้าจริงจังใส่ผมอีกรอบ ก็ประตูนั้นไง ห้องนั้นน่ะ ผมก็จะไปแล้ว แต่แฟนผมไม่ยอม ผมไม่ไหวแล้วจริงๆ ยังไงคุณก็รีบหาที่ใหม่เถอะนะ พูดจบ เขาก็เดินหนีผมไป ไม่ทันที่จะให้ผมได้ถามอะไร และเพราะสิ่งที่เขาบอกมา เลยทำให้คืนแรกที่ผมต้องนอนที่นี่ มันยากต่อการข่มตาให้หลับมากๆเลยล่ะครับ แต่เพราะผมขนของมาตลอดทั้งวัน ประกอบกับที่พรุ่งนี้ ผมจะต้องไปทำงานพาร์ทไทม์ที่มีอยู่ ก็เลยทำให้ผมต้องพยายามข่มตาและนอนหลับให้ได้ ไม่นานนัก ผมก็ผล็อยหลับไปจริงๆครับ ผมสะดุ้งตื่นด้วยความตกใจ เพราะเสียงกรี๊ดนั้นมันดังมาก เหมือนกับว่ามันเกิดขึ้นในห้องของผมเลยแหละครับ ผมเปิดไฟที่หัวเตียง รีบแต่งตัว และเปิดประตูออกไปดูเหตุการณ์ข้างนอก ก็เห็นว่าผู้หญิงไทยอีกคนกำลังลากกระเป๋าเสื้อผ้าออกมาจากห้อง ทั้งๆที่เวลาในตอนนั้นมันก็ดึกมากแล้ว เธอมองมาที่ผมด้วยท่าทางลุกลี้ลุกลน เหมือนอยากจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ก็ไม่ได้พูด จนกระทั่งเธอเดินมาถึงที่หน้าห้องของผม เธอบอกให้ผมรีบย้ายออกเป็นภาษาอังกฤษ แบบที่สำเนียงไม่ได้ดีมากนัก ก่อนจะตบท้ายด้วยภาษาไทยแบบเสียงสั่นๆ รีบย้ายออกไปเลย บอกแล้วนะ ช่วยได้แค่นี้แหละ ผมงงมากที่เธอทิ้งท้ายประโยคไว้ว่าช่วยได้แค่นี้ และผมก็ได้ยินเสียงเหมือนข้าวของกระจัดกระจายอีกครั้ง คราวนี้มันชัดเจนมากๆว่ามันมาจากห้องข้างๆผมเอง ก่อนจะตามด้วยเสียงกรีดร้องของผู้หญิงอีกประมาณ สองสาม ครั้ง ตอนนั้นผมขนลุกมากๆไม่รู้ว่าภายในห้องนั้นเกิดอะไรขึ้น เพราะตั้งแต่ผมย้ายมา ก็มีบ้างบางครั้ง ที่เห็นและเจอเหตุการณ์ผู้ชายทำร้ายผู้หญิง แต่ก็ไม่ได้ใกล้ขนาดนี้ และอยู่ห้องข้างๆอีกด้วย ผมเลยตัดสินใจลงไปชั้นล่าง และจะลงไปแจ้งที่ห้องพักของเจ้าของตึก แต่ผมเคาะเท่าไหร่ เขาก็ไม่ยอมเปิด ได้ยินแต่เสียงทีวีที่เปิดดังออกมาจากในห้อง เหมือนจงใจจะทำให้มันเสียงดัง เพื่อกลบเสียงที่ผมเคาะประตู ผมยืนเคาะประตู และเรียกเจ้าของตึกอยู่ประมาณเกือบๆห้านาที ก็มีผู้ชายสองคน คนหนึ่งน่าจะเป็นละติน อีกคนก็ฝรั่งหัวทองเลยครับ เดินแบบเมาๆเข้ามา ก่อนที่จะพูดจาเหยียดผมเล็กน้อย แล้วขึ้นบันไดไป แน่นอนว่าการมาอยู่ในต่างประเทศนั้น บางครั้งเราก็ต้องยอมรับการดูถูกและการเหยียดเชื้อชาติให้ได้ครับ จนเมื่อไม่ได้รับการตอบรับใดๆผมก็ตัดสินใจที่จะกลับขึ้นไปพักผ่อนต่อบนห้อง แต่ผู้ชายสองคนที่ขึ้นไปก่อนหน้านี้ ซึ่งคิดว่าน่าจะอยู่ชั้นเดียวกันกับผม ก็วิ่งลงมาจากบันไดชั้นสี่สวนกับผมลงมา พร้อมกับตะโกนโวยวายเสียงดังและสวดมนต์ถึงพระเจ้าด้วยความตกใจ ทำเอาผมงงหนักมากกว่าเดิมเลยครับ และเริ่มคิดว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนกันแน่ ในชีวิตจริงหรือหนังฆาตกรรม ผมเดินขึ้นไปถึงชั้นสี่ก็ไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรผิดปกติ แต่ก็เห็นว่าประตูห้องที่อยู่เยื้องกันฝั่งตรงข้าม ได้เปิดประตูทิ้งเอาไว้ เลยคิดว่าอาจจะเป็นผู้ชายสองคนนั้นก็ได้ และก่อนที่ผมจะเข้าประตูห้องไป หางตาของผมก็หันไปเห็นว่ามีใครบางคน ยืนอยู่ที่หน้าประตูห้องข้างๆ ผมหันไปมองทันทีที่รู้สึกแบบนั้น ก็เห็นว่ามีผู้หญิงผมสั้นคนหนึ่ง ยืนหันหลังมองไปที่อีกทางอยู่ ผมไม่แน่ใจสักเท่าไหร่นักว่าเธอยืนทำอะไร แต่เหมือนเสียงสะอื้นที่ลอยมา มันทำให้ผมพอจะเดาได้ ว่าเธอน่าจะกำลังร้องไห้ ผมยืนอยู่นิ่งๆสักพัก ไม่นานก็คิดได้ว่าไม่ใช่เรื่องของตัวเองแท้ๆ อย่าไปยุ่งให้มากความเลยดีกว่า แล้วก็กลับเข้าห้องไป ผมปิดไฟและรีบเข้านอนเพราะเห็นว่าเลยเวลามาจนดึกมากแล้ว แต่ยังไม่ทันที่ผมจะได้หลับสนิท เสียงข้างห้องก็ดังขึ้นอีกแล้ว ผมลุกขึ้นนั่งนิ่งๆและฟังอยู่สักพัก ก่อนจะรู้สึกว่าเสียงมันย้ายออกมาดังที่บริเวณทางเดินหน้าห้อง ในตอนนั้นผมเริ่มจะหงุดหงิดมากแล้วครับ เลยลุกขึ้นไปเปิดประตูห้องด้วยความรู้สึกโมโห แต่พอผมเปิดประตูห้องออกไป กลับไม่มีอะไรเลย มันมีแต่ความว่างเปล่า ซึ่งมันก็ทำให้ผมงงมากๆผมปิดประตูและกลับเข้ามาในห้อง แล้วเสียงมันก็ดังขึ้นอีก คราวนี้ผมตัดสินใจเปิดประตูออกไปทันทีแต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมเลยครับ แต่ประตูห้องข้างๆก็ค่อยๆแง้มออกมา และสิ่งที่เห็นก็ทำให้ผมวิ่งหน้าตั้งลงบันไดมาอย่างไม่คิดชีวิต เพราะสิ่งที่ค่อยๆโผล่มาจากประตูนั้น ก็คือมือซีดๆของผู้หญิงผมสั้นคนนั้น ที่อีกข้างจับบานประตูเอาไว้ ส่วนอีกข้างก็จับและดึงที่ผมของตัวเอง เหมือนเธอกำลังคลานออกมาจากห้อง ในท่าทางที่ผิดรูป พร้อมกับเสียงสะอื้นไห้ ที่บอกตรงๆ ว่าจากตอนนั้นมาจนถึงตอนนี้ เสียงนั้นยังติดหูผมอยู่เลยครับ แล้วผมก็ตัดสินใจไม่นอนที่ห้องพักอีกเลย ผมอาศัยไปนอนที่ร้านขายของที่ทำงาน โดยอ้างว่ากำลังหาที่พักใหม่ ซึ่งเจ้าของที่เป็นคนมีอายุแล้วก็ใจดี ยอมให้อยู่ได้ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ครับ ผมรอจนกว่าพลมันกลับมา และตัดสินใจทิ้งเงินประกันกับเงินค่าห้องที่จ่ายไปแล้วเพื่อย้ายไปอยู่กับพล ยอมเสียเวลาตื่นเช้าขึ้นอีก และเสียค่าเดินทางอีกนิดหน่อย เพื่อไปทำงานและไปเรียน ดีกว่าต้องทนอยู่ในห้องพักที่น่ากลัวแบบนั้น ตอนที่ผมกลับไปขนของออกมา เจ้าของตึกก็บอกผมว่าเขาจะลดค่าเช่าให้อีกถ้าอยากอยู่ต่อ แต่ฝรั่งผู้ชายสองคนที่เจอตอนนั้น ก็เข้ามาต่อว่าเจ้าของตึกครับ ว่าหลอกให้เช่าห้องราคาถูกอีกแล้ว นี่ถ้าไม่ใช่เพราะคิดค่าห้องในราคาถูก และพวกเขาก็จำเป็นต้องมีห้องไว้นอนหลับ เพราะมีรายได้ไม่มากนัก พวกเขาก็คงไม่อยากอยู่ที่นี่ เพราะแบบนี้ถึงได้เมากลับมาทุกคืนไง แต่คืนไหนหนักๆก็ไม่ไหวเหมือนกัน ยอมออกไปนอนข้างทางดีกว่า นั่นเป็นประโยคที่แปลเป็นไทย ที่ฝรั่งสองคนนั้นพูดกับผม ผมเองก็พยายามถามถึงที่มาที่ไป แต่ก็ไม่ได้เรื่องจากเจ้าของตึกเท่าไหร่ มารู้เรื่องเพิ่มเติมอีกที ก็จากคนจีนที่เช่าอยู่ชั้นอื่น ตอนที่กำลังย้ายของออกมา ว่าเมื่อก่อนที่ชั้นสี่ห้องสอง เคยมีผู้หญิงเอเชียโดนฆ่าตาย ซึ่งก็เป็นผู้หญิงที่มาค้าประเวณีแบบผิดกฎหมายครับ และคงไปยุ่งกับพวกคนไม่ดีเข้า ตอนแรกๆที่ยังไม่มีใครรู้ แต่ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องอยู่บ่อยๆ จนกลิ่นเริ่มโชยออกมา และผู้หญิงคนนั้นก็เข้ามาแบบผิดกฎหมาย และเพราะที่นี่ไม่ได้มีความเชื่ออะไร พิธีกรรมอะไรต่างๆก็ไม่ได้ทำ คนที่อยู่ชั้นนั้นก็ย้ายลงมากันหมด ไม่มีใครกล้าอยู่อีกเลย ยกเว้นฝรั่งขี้เมาสองคนนั้น ที่ไม่ค่อยได้นอนที่ห้องเท่าไหร่ และเจ้าของตึกก็ให้ราคาที่ถูกมาก ถ้าเทียบกับบ้านเราที่ห้องราคา สองพัน บาทนั้นถูกแล้ว ที่นั่นก็แค่ หนึ่งพันห้าร้อย เองครับ ราคาถูกอย่างน่าตกใจ แต่ใครจะกล้าบ้าบิ่นเหมือนกับสองคนนั้นล่ะครับ ให้โดนหลอกทุกวันก็คงไม่ไหว คนไทยสองคนที่มาอยู่ก่อนหน้านี้ ก็คงจะโดนเหมือนกันกับผม ถึงได้มาเตือน แต่ผมแค่คืนเดียวก็ไม่เอาแล้วครับ เข็ดกับห้องพักราคาถูกๆไปอีกนาน หลังจากนั้น ผมก็ไม่คิดจะเช่าที่พักราคาถูกๆแบบนี้อีกเลย เพราะเกรงว่าเบื้องหลังของมันจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังเรื่องราวจากต่างแดนของผมนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณ และรับฟังเพื่อความบันเทิง สวัสดีครับ